สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาเนี่ย
วันนี้พาพี่น้องมากิน แกงเห็ดใส่ชะอมครับพี่น้องแกงเห็ดร้อนๆใส่ชะอมนะครับพี่น้องนี่ครับ
ร้อน
แล้วก็
โอ้เน่า
ถั่วเน่าน้ำพริกทอดครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยครับ วันนี้ก็อากาศหนาวมาแล้วครับพี่น้องใส่เสื้อกันหนาวเลยเนาะ ซดน้ำแกงเห็ดร้อนๆครับพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆครับ มาครับพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับพี่น้องเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อากาศหนาวครับพี่น้อง
เร็วหนาวเร็วร้อนนะคะพี่น้อง
พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับรักและเป็นห่วงครับ
มาทานแกงเห็ดใส่ชะอมร้อนๆด้วยกันนะคะพี่น้องนี่ควันยังออกอยู่
หนาวจริงๆครับพี่น้อง
แกงแบบไทยใหญ่นะคะพี่น้อง แกงใส่ถั่วเน่า ใส่เกลือใส่ชูรสนะคะพี่น้องใส่รสดีนิดนึงใส่พริก มะเขือเทศขมิ้นนะคะพี่น้องเครื่องปรุงก็ มีแค่นี้
ร้อนๆเลยครับพี่น้อง
เห็ดก็สองอย่างเลยนะคะพี่น้องเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองกับ เห็ดนางรม
อร่อยครับพี่น้อง อร่อยมากครับ ถั่วเน่าน้ำพริกที่เลี้ยงกับน้องมนต์ทำครับ กินกับ ขนุนแกงขนุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้ากันมากครับพี่น้องถั่วเน่า
ลองดู
เจ็บแพ้ มาค่ะพี่น้องกินข้าวแล้วเหมือนครับ กิน เทพผงใส่ผ้าห่านะคะเนาะ แล้วก็ถั่วเน่าน้ำพริกค่ะ
ค่อยๆมี
ถ้ากินไม่สุภาพก็ขอโทษเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นแผลในปากครับ เจ็บแผลครับ
เพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับพี่น้อง
แกงเห็ด ต้องกินแบบร้อนๆนะคะพี่น้อง ถ้ามันเย็นแล้วมันไม่ค่อยอร่อย
เหมือนเสียงต้นไม้
หรือว่าจะใช่นะ ถ้าใช่จริงๆแล้วเขาต้องเปิดแอร์เนาะ
น่าจะเรียกอีกทีนึงครับ
ลองปิด อร่อยนะ
นึกว่าเสียงเหมือนเสียงเจ้านายแรกนะคะ
ใช่
เสียง ที่เขาทุบบ้านเนาะน่าจะแลกกันครับพี่น้อง
อากาศหนาวมากินแกงเห็ดใส่ชะอมร้อนๆสุดยอดมากเลยนะคะพี่น้อง
อร่อยจริงๆครับ แรงอยากกิน นานนะครับพี่น้อง บางทีมีเห็ดไม่มีชะอมเนาะ บางทีมีชะอมไม่มีเห็ดไม่ได้กินครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้อง
เผ็ดละ
เผ็ด เจ็บแผล แซ่บ
แกงเองอร่อยเองทุกวันเลยนะคะพี่น้องกับข้าว
เอาข้าวแบบนี้
กินแต่อาหารบ้านๆนะคะพี่น้อง
เนี่ยก็กินได้นะ ก็กินแบบนี้นะ
กับข้าวก็วันๆคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
มันก็ อร่อยมากครับพี่น้องเนาะ เราทำกินเองอะไรก็อร่อยครับพี่น้อง
แต่ว่ารสชาติก็ปรุงตามใจชอบเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเราซื้อแบบว่าบางที่เราซื้อมาเนาะ ยังไม่ถูกปากเรามาเติมอีกมันก็ไม่อร่อยเนาะมันไม่ได้ปรุงแบบ ตอนทำใหม่ๆอะไรเงี้ยครับพี่น้อง
แต่ว่า เขาน่าจะไม่มีขายเนาะแกงแบบไทยใหญ่นี่
ไม่มี
ขายเป็นผักสดนะคะพี่น้องซื้อมาแกงกินเองเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไว้นานไม่ได้เนาะ แล้วก็มันไม่อร่อยถ้าแกงไว้นาน
ต้องกินแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง อร่อยมากครับ อิ่มยัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ